สวัสดีครับ วันนี้หมอก็จะมาเล่าเรื่องสเก็ตภาพไม่ได้ เมื่อขอขมาหมอ จึงสามารถทำได้ นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นที่อยุธยา วังน้อย ก็พอดีหมอได้ไปรักษาคนตามเคสนะครับ อยู่ที่วังน้อยอยุธยา เมื่อหมอทำพิธีเสร็จทุกอย่างหมอไปนอนพักอยู่ตรงนั้น 3 คืน พอถึงเวลาหมอจะกลับ เขาก็นับถือหมอมาก เขาก็เลยขอถ่ายรูปหมอ เพื่อจะไปสเก็ตเป็นภาพออก และมาให้หมอจารให้ปลุกเสกให้อีกครั้ง เขาก็เลยนำรูปภาพที่ถ่ายหมอในมือถือ ไปร้านสเก็ตภาพ เมื่อไปถึงร้านสเก็ตภาพ เขาก็เลยให้ยื่นโทรศัพท์ให้ เขาก็บอกว่าเอารูปอาจารย์ออกให้หน่อย คนที่ร้านก็เห็น หมอยังอายุน้อยอยู่ เขาก็เลยว่าหมออะไร คนที่เอาไปเขาก็บอกว่าเป็นหมอ หมอรักษาคน หมอสายขาวนี่แหละ เจ้าของร้านสเก็ตภาพเขาก็เลยมองดูภาพ แล้วก็พูดออกมาว่า หลอกลวงหรือเปล่า ยังเด็กอยู่เลย หลอกเอาเงินไหม คนที่เอาไปเขาก็ไม่กล้าพูดอะไรต่อ เพราะว่าก็ไม่อยากต่อปากต่อคำ เพราะว่าของแบบนี้มันก็นับถือกันที่ใจ แล้วก็ยื่นโทรศัพท์ให้เขาก็เอาไปทำ ก็เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้น เพราะว่าเจ้าของร้านสเก็ตภาพหมอออกจากมือถือ สเก็ตทีใดก็มีแต่กระดาษเปล่า เลื่อนออกมา 2 ครั้ง 3 ครั้ง ก็ไม่มีรูปหมอติดออกมาด้วย ก็มีแต่กระดาษเปล่าสีขาวออกมา เขาก็เลยเดินมาบอกคนที่เอาไปว่า สเก็ตภาพไม่ออก เดี๋ยวจะลองทำอีก พอทำอีกก็สเก็ตภาพไม่ติดเหมือนเดิม คนที่เอาไปก็เลยบอกว่าพูดอะไรผิดหรือเปล่า งั้นให้พูดใหม่แล้วก็ขอขมา เขาก็เลยงง เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกมาก เพราะว่าเครื่องสเก็ตภาพก็ยังใหม่ เครื่องถ่ายเอกสารหมึกอะไรก็ครบหมด ทั้งๆเมื่อกี้ก็เพิ่งถ่ายไปให้อีกคนหนึ่ง แต่สำหรับรูปหมอไม่สามารถติดแม้แต่เส้นผมหมอเส้นเดียวออกมาในกระดาษ ไม่มีรูปหมอออกมาเลย เขาก็เลยทำตามคนที่เอารูปหมอไปสเก็ต เขาก็เลยหากหนูพูดอะไรผิด หนูก็ขอขมาอาจารย์ท่านนี้ด้วย หากได้ล่วงเกินทางวาจาไป หรือว่าล่วงเกินทางความคิดจิตใจ หากหนูล่วงเกินทำผิด หนูขอขมา ขอให้รูปจงสเก็ตออกได้ในครั้งเดียว พอเขาพูดจบ เขาก็เดินไปทำ พอเขาเดินไปทำรูปก็สเก็ตออกมาตามปกติ ครบหมดทุกอย่าง และเป็นรูปที่สวยด้วย ก็ทำให้เจ้าของร้านแปลกใจ คนนั้นก็กลับมาให้หมอจารให้ เขาก็ได้เล่าเรื่องต่างๆ ตัวนี้เขาก็บอกว่าเป็นหมอธรรมหรือเปล่า หมอก็บอกเขาตามตรงว่า หมอไม่รู้เรื่อง หมอไม่รู้อะไร เหตุที่ถ่ายเอกสารไม่ออก หรือว่าถ่ายรูปหมอไม่ติด สเก็ตไม่ออก หมอก็เลยได้ส่งจิตไปดู ก็เห็นเป็นเทวดาหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขารู้คุณงามความดีของหมอ จึงได้ดลบันดาลให้เป็นแบบนั้น เพื่อให้ร้านสเก็ตภาพได้คิดใหม่ และก็แก้ไข เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนดีเหมือนกัน แต่เขาก็คงกลัวคนที่เอาไปสเก็ตถูกหลอกหรือว่าอะไร ก็เหมือนแบบมีความหวังดี เตือนสติกันแบบนี้ แต่สิ่งที่เขาพูดมันเป็นสิ่งที่ลบหลู่คุณงามความดีของหมอ เขาจึงไม่พอใจ เขาก็เลยโดนบันดาลให้เป็นไป สำหรับวันนี้หมอก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวหมอจะนำมาเล่าประสบการณ์หรือว่าเรื่องต่างๆที่ลูกศิษย์ไปเจอมานะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ